วันนี้เราจะมาขูดมือจี้ป่านั่นเองค่ะช่วงนี้เนี่ยมันป่าใช่ไหมมันก็จะใหญ่ๆจะเยอะอะไรอย่างนี้ต้นไม้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นเถาวัลย์ค่ะเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นเถาวัลย์เนาะแล้วก็ใบมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะเหมือนรูปรูปหัวใจเนาะใบของมันนะคะ ว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะการขุดมาอย่างนี้เนาะน้องชัยเจอข้างในหรือยัง
เจอแล้ว
แอบหมุนดูไป
回家。
<laughs> วันนี้
啊，我弟弟呢？
วันนี้ลูกสาวพามาพาคุณแม่มาทรมานในการขุดมันป่านะคะ <laughs> ไม่ว่าเหนื่อยไหม
放锅子是长一光的嘞。
<laughs> โอ้โห โห ใหญ่มากใหญ่กว่าทุกครั้งที่เราเคยขุดอ่ะโอ้ ท่านใหญ่ท่านยาวมากเลยค่ะ อาบุดาเดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะวันนี้เราฝนก็มาป่านะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรดีนะ เอ๊ะถ้าน้องฝนมาป่าเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะคะที่น้องฝนเนี่ยจะเสนอให้พี่ๆได้ชมนะคะวันนี้เราก็พาพี่สะใภ้มาด้วยนะคะวันนี้เนี่ยมาไกลเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องใช้แรงนะคะในการขุดค่ะวันนี้เราจะมาขูดมือจี้ป่านั่นเองค่ะช่วงนี้เนี่ยมันป่าใช่ไหมมันก็จะใหญ่ๆจะเยอะอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็เลยรวมตัวกันทั้งครอบครัวเลยนะคะเรามาตามล่ามือจี้ป่ากันค่ะตอนนี้ทุกคนก็คือกำลังช่วยกันหาว่าต้นไม้เนี่ยเป็นอ่ามาอยู่ตรงไหนแล้วก็จุดไหนแล้วก็มันจะขุดง่ายที่สุดนะคะหลังจากที่ฝนตกเสร็จใช่ไหมดินมันก็ไม่แข็งนะคะเหมาะเหมาะพอดีเลยค่ะเหมาะแก่การขุดมันป่านะคะเพราะว่าขุดมันป่าเนี่ยบอกก่อนเลยว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันอยู่แล้วเนาะไปไปรู้พร้อมกันนะคะอย่าลืมไปกำลังใจและก็ติดตามกันไปนะคะไปรู้พร้อมกันตื่นเต้นนะคะโอ้สดชื่นมากวันนี้ฝนตกเสร็จใหม่ๆทุกอย่างคือเขียวไปหมดเลยค่ะ เราหาต้นมาเจอแล้วนะคะ ซึ่งต้นมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นเถาวัลย์ค่ะ เนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นอ่า
嗯，这里那个这来家的，这带人哈，
เถาวัลย์เนาะแล้วก็ใบมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ
好来就带人。
เหมือนรูปรูปหัวใจเนาะใบของมันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ
那还不管这个
มันจะมีอ่าต้นที่มันเริ่มออกมาใหม่ปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ
嗯，嗯。
หลายๆต้นเลยนะที่มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช่วยกันขุดลงมือเลยนะคะ วันนี้ก็ก็เลยมากันหลายๆคนเนาะเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีหนามด้วยนะคะหมูจี้ป่าชนิดเนี่ยถ้ากลัวมันมีแล้วเนี่ยมันจะหัวมันนี่คือใหญ่มากเลยนะคะมาอยู่ใน
嗯，这个
ดินเนาะตรงนี้คือมันน้องฝนมาขุดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ชันอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาที่เราขุดอ่ะมันไม่เหนื่อยด้วยนะคะ
我好嘛很一样的。
บวกกับดินมันมันไม่แข็งด้วยค่ะ
啊。
ก็ใช้แรงอย่างเดียวนะคะ วันนี้ ใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงค่ะ ไป
还得回来这个多，
ไปเริ่มขุดกันเลยค่ะ
这个都多没有，哎，这个走的，那你就，你是拿把这个地方，看到。
ทุกคนช่วยกันนะคะ แป๊บเดียวนี่ค่ะก็จะเท่าตัวน้องฝนแล้วนะคะ เห็นไหมกับขุดมาเนี่ยมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ซึ่งมาชนิดเนี่ยก็คือหมึกจี้ป่าเนาะหรือว่าเป็นมาเสาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ อันนี้นี่จะเป็นมาที่อันนี้เนี่ยก็คือจะออกในปีหน้านะคะเนาะกระโตเลยเนาะเป็นสีขาวค่ะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นของปีนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเอาจะเอาเพื่อของปีหน้า แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นของปีนี้ที่เรามาขูดนะคะ ตัวนี้คือยากินไม่ได้เนาะเราต้องขุดลึกเข้าไปขนาดข้างล่างอีกนะคะ ซึ่ง ก็ใช้เวลานานมากๆเหมือนที่น้องฝนบอกเลยเนาะต้องช่วยกันอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าไม่มีอ่าไม่มีหลายๆคนนะคะ ถ้าคนสองคนเนี่ยขุดไม่ไหวค่ะทั้งวันเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยดีหน่อยค่ะ ดีนี่คือมันเป็นดินอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะดีมันจะเหนียวเนาะบวกกับที่น้ำเนี่ยกำลังไหลลงมานะคะ พี่ชัยก็เลือกขุดตรงนี้แล้วก็ทำให้อ่าดีนะคะมาตีจอบของเรานี่คือขุดแล้วก็มันหนักมาก ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเราจะขุดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะอันนี้หรือเปล่าเนาะ จะเจอหรือเปล่า จะเจอหัวมาใหญ่ๆ หรือว่ายังไงอะไรเนาะก็ลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ
他把那个。
เริ่มเจออันนี้แล้วนะคะ หัวมาที่อยู่ข้างล่างสุดนะคะ พอข้าเอ่อข้างล่างเนี่ยหัวมันมันก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ดูซิว่ามันจะยาวขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราเจอปัญหาก็คือน้ำเนี่ยลงมามากเลยค่ะ วันนี้ดูแล้วน่าจะต้องเล่น
我还要先用。
ต้องเล่นขี้โคลนไปด้วยแล้วนะเนี่ยดูสิน้ำก็ไหลลงมาตรงนี้เลยนะ ปกติด้วยก็คือเราไม่น่ามาขุดที่มันมีน้ำเลยนะคะ แต่ว่าอู้แต่มันก็ดีอยู่นะคะ เพราะว่าตอนที่ขุดอะมันจะไม่เหนื่อยมากค่ะ แต่มันจะหนักหน่อยดีมันจะหนักหน่อยเพราะว่ามันติดจอบไปอย่างเนี้ยหัวมันนี่คือน่าจะใหญ่ ใหญ่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูแล้วน่าจะหลายเม็ดอยู่นะคะ
我他妈不做做了个劲。
เป็นไงนะเราวันนี้ ขุดมานานๆทีนี้จะได้มาขุดไม่ได้มาขุดมานานแล้วเนี่ย
ใช่เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ก็ดีหน่อยนะคะ วันนี้แดดไม่ร้อนค่ะ เมื่อเช้าฝนตกก็เลยวันนี้แดดไม่ร้อนนะคะ
包就把这都别个，有个单独带回嘛。
พี่สะพ้ายใครกันเลย อ่ะล่ะ
ยาเขา也没做的。
<laughs> เหนื่อยเหมือนกันเลยนะคะทุกคนเลยยกโจจะไม่ไหวแล้วนะคะพี่สะพ้ายกับน้องนาราเนี่ยเพราะว่าเอ่อเนื่องจากว่าคือมันอยู่ใกล้กับน้ำเนาะที่เราขุดอะมันก็เลย
ใช่
มีน้ำแบบซื้อๆออกมาแล้วก็มันหนาแต่มันขุดง่ายนี่คือมาขุดได้หน่อยง่ายหน่อยนะคะนั่นแหละเราไปดูดูซิว่าความสูงตอนนี้เกือบเท่าเธอหรือยัง
โอ้
ไหนมาก
เลย น่าจะประมาณร้อยสี่สิบ
那是
โอ้โห
ร้อย
这。
ดู
เนี่ย
ยาวอ่ะความสูงอ่ะนี่คือสูง สูงกว่าน้องนาราของเราแล้วนะคะ
ใช่ แต่ก็แต่เรายังไม่เจอที่มากินได้นะคะ
เจอแล้ว
เจอแค่นี้เดียว <laughs> เราต้องเปิดเข้าไปอีกค่ะ
โอ้โหเล่นนะเล่นขี้โคลนไปด้วยเลยมั้ยวันนี้ดูแล้วเนี่ยใช่ไหมว้าว
ใช่โตไม่อยากเล็กก็โตเลยแล้วนะคะ
อือหือดูสองคนก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เหนื่อยหน่อยค่ะวันนี้ คุณแม่ก็คือแบบเมื่อไหร่จะขุดได้สักทีเนี่ย <laughs> เฮ้ยไปค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อนะคะดูซิว่าความยาวเนี่ยมันจะยาวกว่าที่เราขุดเหมือนทุกๆครั้งหรือเปล่านะคะ
我这多少个了有没有？
เริ่มเปลี่ยนดินอะไรต่างๆนี่คือเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะโอ้โหความลึกของมันเนี่ยลึกมากๆนะคะนี่คือสูงกว่าน้องชายแล้วค่ะ ข้างล่างเนี่ยมันก็จะใหญ่ๆๆขึ้นนะคะแต่ว่าเรายังไม่เจอหัวที่มันกินได้นะคะอันนี้คือกินได้แต่ว่ามันจะฝาดหน่อยค่ะที่ขออันนี้เนาะที่เราขุดได้เจอตรงนี้ค่ะโอ้โหมันจะมีน้ำด้วยเนาะมันก็เลยทำให้มันดินอ่ะมันดาดแม่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยน่าจะได้ตั้งนานแล้วแหละค่ะ ทั้งวันเลยนะคะวันนี้เนี่ยแลกขี้โคลนไปด้วยโอ้โหเปื้อนหมดเลยนะคะถ้าฝนไม่ตกเนี่ย เราก็จะขุดไปเรื่อยๆถ้าฝนตกอะไรอย่างเนี้ยเราก็เอาถือแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะวันนี้เนาะ ไปลุยกันต่อค่ะยังไม่จบนะคะดูซิว่ามันจะสูงแค่ไหนนะคะขุดไปให้สุดอยู่ที่น้ำฝนนะคะวันนี้ เริ่มเจอหรือยังน้องชาย
เริ่มเจอแล้วเห็นสีขาวๆแล้วนี่
สีขาวๆมาอยู่ข้างในใช่ไหมเพราะว่ามันลึกมากเลยนะคะนี่เนี่ยในเอ่อที่น้องชายขุดโดนนะคะก็คือมันจะเป็นสีขาวอยู่ข้างในนู่นนะคะ
ใช่
บัวกับที่โอ้ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนะวันนี้นะคะ ก็ต้องช่วยๆกันหลายๆคนนะคะสลับกันไม่งั้นนี่ไม่ได้พี่สะใภ้ก็มาคุณแม่ก็มานะคะดูพี่สะใภ้นะ สูงมากนะคะวันนี้
看就不当住了地方了。
<laughs> เลือกพี่เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะก็เลยน้ำมันก็เลยออกมาแล้วก็ทำให้เป็นขี้โคลนเลยนะคะแลกขี้โคลนไปด้วยเลยค่ะ จะบอกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะการขุดมาอย่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าขุดได้แล้วเนี่ยตอนที่เรากินนี่ก็คือแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะดูซิตอนที่เอ่อตอนนี้ทุกคนคือกำลังขุดอะค่ะเละหมดแล้วนะคะตอนแรกก็คือเออไม่เละขนาดนี้เนาะพอไปไปมาๆเนี่ยมันยิ่งอยู่ลึกแล้วก็น้องชัยนี่ก็คือจะเป็นเหมือนคนป่าแล้วนะคะดูค่ะ ดู โอ้โหดูยิ่ง
เมื่อแล้วเตี้ย
ลึกยิ่งยาวอ่ะ น้องชัยเจอข้างในหรือยัง
เจอแล้ว
ข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง
ข้างในก็จะแคบมากเลย
อุ้ย ระวังนะใจเย็นๆนะคะดูซิ ไหนดูซิดูหน้าหน่อยซิเป็นยังไงบ้างข้างในนี่คนเจอมานี่คือจะดีใจไหมเนี่ยโอ้โห
แคบมากเลย
โอ้โห ดูขี้โคลนอ่ะ อือหือสุดยอดเลยค่ะ
กูป้า 做来了，那是个呀。
วันนี้คือแบบสุดๆไปเลยนะคะ
我也不没有。
就打就会，起码就是个，哎，转把出来嘛，没出去睡觉啊。
โอ้โห ยกจอก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะเป็นยังไงคุณแม่ สนุกไหมแม่อยู่อะไรไงอ่ะหมุนดูไป
回家。
<laughs> วันนี้
啊，老弟弟呢？
วันนี้ลูกสาวพามาพาคุณแม่มาทรมานในการขูดมันป่านะคะ <laughs> ไม่ว่าหนึ่งเลย
把锅在这唱一挂个来，
<laughs>
门，我上药裤当好，我也不当好。
สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอด เราช่วยกันขูดปลามาโอ้โหจากครึ่งวันแล้วนะคะก็พี่ชัยบอกว่ามันมันขูดสูตรทั้งหมดไม่ได้นะคะก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะได้เท่าที่เราพอกีนะคะอันนี้คือข้อรู้แล้วนะมาแตะแล้วอ่ะอันนี้ยอมมาแตะออกมาแล้วนะคะเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ
啊，作业罢了。
อันนี้คือแตะออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะรอพี่ชัยนะคะขูดออกมาดูซิว่าข้างล่างเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะรอบนี้ขูดไม่สุดไม่เป็นไรค่อยแก้ตัวใหม่รอบหน้าเพราะว่าอันนี้เราอยู่ในที่มีน้ำด้วยนะคะมันก็เลยลำบากหน่อยนิดนึงว้าวว้าวว้าว โอ้ ยาวมากเลยอ่ะ ดูดูดู โอ้โห
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
ใหญ่อยู่นี่
โอ้โห โห ใหญ่มากใหญ่กว่าทุกครั้งที่เราเคยขุดอ่ะโอ้ ท่านใหญ่ท่านยาวมากเลยค่ะ ว้าว
我做好家了没？
โอ้จากกู ยาวมากเลยอะ
我苦搞嘛嘛个些了呀？
เรายังไม่ถือสุกข้างล่างนะคะเพราะว่ามันมีก้อนหินด้วยเนาะดูอะยาวมาก โอ้ ใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะขุดได้แบบนี้ โอ้สุดยอดเลยค่ะอันนี้คือเราสามารถเอาไปทำเป็นเมนูได้เลยค่ะข้างบนนี่คือเราจะไม่กินนะคะเราจะกินแค่ข้างล่างที่มันเป็นสีขาวๆลงมาอย่างนี้เนาะเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดให้พี่ๆได้ชมนะคะเพราะว่าตอนนี้คือมายาเป็นขี้โคลนกระหมดขี้ดินกระหมดเนาะมายาก็มาก็มองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะเท่าโอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าฝ่ามือโนโฟดอีดาดูดิใหญ่มาก ถ้ากลัวเราได้ข้างล่างนี่คือน่าจะแตกออกไปแบบนี้เลยค่ะ
นี่
เอ๊ะคุณย่า
โอ้โห สวยมากเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
จ้า
ดูดิ สวยสวยอ่ะโอ้โห เหลือเชื่อว่ามันมาจะใหญ่ขนาดนี้เนาะ อืมช่วงนี้แหละค่ะช่วงหน้าฝนนะคะมาแบบนี้เนี่ยเขาจะนิยมขุดกินกันค่ะ ในถ้าเอาไปขายนี่ก็แพงอยู่นะเนี่ย มาแตะออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมาแตะแล้วนี่ค่ะ นี่
一个就是把起来干了。
เดี๋ยวน้องฝนทำความสะอาดให้ชมนะคะว่ามันจะสวยแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนเนาะใหญ่มากเลยรอบนี้อ่ะคุ้มมากๆเลยนะคะคุ้มกับที่เรา ลงทุนลงแรงไปค่ะลงแรงไปนะคะไม่ใช่ลงทุนสิคุ้มมากๆจริงๆสุดยอด น้องฝนอดใจไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเรามาล้างดูก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนาะ ดูซิว่ามันจะเป็นขนาดไหนอ่ะโอ้โหเพราะว่าเมื่อกี้คือมันมีขี้ดินเยอะอ่ะตอนนี้เขาคือแบบ ล้างเราล้างขี้ดินก่อนอันนี้แค่ก้อนเดียวก้อนนี้ก็เราสามารถทำเป็นเมนูได้แล้วนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ
โอ้โหพระโยดานี่ก็
เหนื่อยหมดแรงจนหิวข้าวเลยค่ะวันนี้เนี่ย โอ้โหสวยมาก
เมื่อไรเจ๊พ่อผมสุดนั่นนะ
โอ้ถือว่าถือว่าใหญ่อยู่นะ
แล้วก็
อันเนี้ยที่ขาวๆแบบเนี้ยมาหวานด้วย ถ้ามาอยู่ในแบบนี้แล้วมันจะหวานแล้วก็ อืมกินสดๆก็ได้นะคะอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาชิมดูสดๆค่ะอย่าชิมแล้ว เหนื่อยมากกับสิ่งนี้เนี่ย อืม มันจะลื่นแล้วก็ มันจะเหมือนแบบ กรอบๆแล้วก็หนึบๆอย่างนี้นะคะอืมได้ได้ได้
我说嘛个过去包给还发生的，是找个人。
อร่อย ถือข้าวด้วย คุ้มมาก
我来讲。
หลังจากที่เราได้แล้วนะคะน้องฝนก็จะมาทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ทำเมนูกันเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเอ่อเที่ยงกว่าแล้วนะคะทุกคนก็หิวข้าวกันแล้วเนาะลงทุนลงแรงอะไรกันไปหมดนะคะพี่น้องชัยกับพี่ชัยก็จะขุดอีกนิดหน่อยนะคะที่เอ่อยังไม่อันนี้นะคะยังไม่สุกเนาะอย่าเหลืออีกนิดๆอะไรถ้าถ้าขุดได้ก็ขุดมาออกมาหมดหมดเลยอย่างนี้ค่ะไปฝากให้คุณพ่อนะคะแต่นี่ก็ไปฝากให้ก็พออยู่นะคะเพราะว่ามันเยอะเนาะ ขาวๆแบบนี้เนี่ยทำเมนูนี่แหละอร่อยมากๆแล้วนะคะสดๆก็กินได้ค่ะ สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้น้องฝนจะทำเมนูยำเลยนะคะ สดๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมมาจากที่บ้านนะคะ ก็ใส่พริกใส่เกลือผงชูรสสามอย่างค่ะ ยากิแบบสดๆนะคะ วันนี้ ให้คุ้มกับที่เราขุดมันทั้งวันนะคะ เหนื่อยมากเลยนะน้องฝนบอกก่อนเลยว่าเหนื่อยจริงๆ ถือว่ามันก็คุ้มอยู่ค่ะ จะได้กินมาสดๆ ของป่าของธรรมชาติอย่างนี้เนาะ
ขอมือขอมือ
หลังจากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ดูแต่ละคนก็คือแบบหิวข้าวแล้วก็ ดูสีหน้าแล้วเนี่ยอยากกินมากแล้วนะคะ มาค่ะกินข้าวพร้อมกันเลยนะคะ ให้คุณแม่กับพี่ชัย ชิมเลยนะคะ
อันนี้อะไร
คุณแม่เนี่ยวันนี้ก็คือเต็มที่เลยนะคะ ดูซิว่ามันจะอร่อยไหมยำสดๆแบบนี้ค่ะ มันจะได้รสชาตินะคะ รสชาติของมันมันก็ไม่เปลี่ยนนะคะ
อืมใช่ชูชูก็อร่อย มาก
<laughs> มีความกรอบเลยใช่ไหม เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็ทำอันนี้กัน
ใช่
Apa?
หมดแล้วนะกินเลยค่ะสองคน
Palu.
แล้วก็อันนี้เลยเนาะเราก็เคยแกงแล้วด้วยเนาะผัดเนี่ยเรายังไม่เคยทำนะคะ ปกติเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นของหวานก็ได้ค่ะ ก็ได้หลายเมนูเลยนะคะ ก็เดี๋ยว อ่าเรามากินข้าวพร้อมๆกันเลยนะคะน้องฝนก็หิวหิวค่ะ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยด้วยนะคะ ยำเห็ดสดๆจ้า นี่เลยนะคะ วันนี้ต้องกินสดๆนะคะอืม อืมมันก็รสชาติมันก็จะได้กินแค่กินแบบอะไรนะต้มหอมผักชีอย่างเดียวอย่างนั้นแหละอืม อืม
มาต้มอะไรที่เอาเลย
มันจะมีความ ความกรอบ แล้วก็มันจะลื่นๆ แล้วก็มันคือมันจะหนึบๆอย่างนั้นนะคะ มันจะลื่นๆหน่อยนิดนึงนะคะ ก็น้องฝนว่ากินสดๆก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือน อร่อยกว่าที่เราทำสุกแล้วอย่างเนี้ยเนาะ ถ้ายิ่งเอาไปทำของหวานอีกนะ เหมาะเลยเจ้า อร่อยมากๆค่ะ มากินพร้อมกันเลยนะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ แบบนี้แหละค่ะ สุกๆก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ เวลาสุกก็ อร่อยอีกแบบนึงค่ะ
你搞过吧？
คู่กับที่เราขบมานะคะ
อื้อหือขาวมาก
นี่ สุดๆค่ะ
สวยๆเนาะ เหนื่อยไหมพี่ชัยวันนี้ขุดมันอ่ะ
นายโยมที่สุดเนี่ยกวยแต่อร่อย
<laughs> เย็นกินสดๆมาจะเย็นแล้วก็มันจะอร่อยค่ะ
เออ
ใครก็ได้ไงเหมือนด้วยแม่ล่ะเหมือนจี้เจ้าเว้ย
啥啥没了好咋了？起码打了个没个出来， <laughs> 你
อืม
没丢。
แม่ล่ะ
嗯，
เขาเรียกติดดูเจ้าดูเจ้าแล้วไงเนาะใครเต็มแม่
他这就就早就猫咪去草嘛，去去草就去嘛咋呗？
อ๋อ ปกติแม่เนี่ยก็ขีกูเอขุดกินประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็มีนางเอกคนใหม่เข้ามาด้วยนะ ดูซิน่ารักจังเลย <laughs> เขินกล้องนิดนึงนะคะแม่ละสอง
จ้า
อ๋อ อร่อยมากๆเลยนะคะ เหนื่อยด้วยอร่อยนะคะเขินแล้วเขินแล้วคันแรกนะ เอาเป็นยังไงบ้างพี่เอ่อน้องชาย
มันก็
เละเทะหมดแล้ว
อร่อยมากเลยข้าวกรอบ ข้างในคุ้มมากเลย
อือหือกินเหมือนเด็กเลยอ่ะเละหมดแล้วนะป่าเนี่ยเข้าติดปากแล้วนั่นน่ะจะเอาไปฝากให้ใครเนี่ยอื้อหือดูแต่ละคนกินนะคะ
咋过这个？
อืมน่ากินมากๆเลยค่ะ แค่เอ่อถึงแม้ว่าขุดกับขุดมันจะเหนื่อยเนาะแต่ว่าเห็นรอยยิ้มแล้ว
那那个你个家伙呀！我对你该补那是。
แค่เห็นรอยยิ้มก็ถือว่าเอ่อมีความ
โบโด
อืม
สุขแล้วนะคะ อยู่กับครอบครัวอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวมา
เป็นยังไงทุกคนสรุปวันนี้เมนู
อร่อยมากเลยครับ
ยื่นนิ้วให้เลยนะคะ
อื้อหือคุ้มมากๆเลยนะคะ
วันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ดู อันนี้คือหมดไปโคลาไม่ไม่ต่ำกว่าสองถ้วยแล้วนะคะข้าวที่เราห่อมาจากที่บ้านก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกินมาเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้บรรยากาศก็ดีมากๆเลยเนาะเหมือนฝนก็จะตกแล้วนะคะคุณแม่หนักใจมากเลยนะเนี่ยดูคุณแม่แล้วเนี่ย อื้อหือ มีความสุขมากๆแล้วนะคะ แค่นี้เราได้เห็นรอยยิ้มคนที่เรารักนะคะ ถึงแม้ว่ากับข้าวมาจะไม่
没哈过的，
เมื่อตอนเตี้ยไป
ได้พิเศษวิเศษอะไรอย่างนี้เนาะ
หนูรู้จักก่อนแล้ว
อืม
没哈过没法过。
มากินข้าวพร้อมกันค่ะ อร่อยนะคะ วันนี้เนี่ยสดๆแบบนี้ก็จะเป็นเออจะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ
วันนี้ก็ขุดมาก็อร่อยมากเลยนะครับ เสื้อผ้าก็มีแต่ขี้ดินหมดแล้ว
อะไรนะคะเข้าใจไหม พูด พูดไม่เป็นภาษาไทยแล้ว
หิวข้าวไงวันนี้เรากบมาก็เลยเหนื่อย
ใช่ มันจะเหนื่อยนิดนึง คุ้ม แต่ว่าคุ้มอยู่นะดูแล้วเนี่ย กว่าจะขุดได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะเหมือนมาชนิดเนี่ย
嗯嗯，
我加个过来不要。
<laughs> 那我这个做个大的我就来找，没家没没过。
我这个出来了，然后再出来，
嗯，那就咯。
嗯，就这样。啊，真的啊。
那嗯
你这个，
那。
哥哥。
啊对了，是的。
别没吃个，
哎，你说哪了呢？
没吃的，没吃的。
กินข้าวก็อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ที่มาม่าเลยนะคะ ที่เราได้กินมาป่านะคะ โอ้โห จะไปลมเลยนะคะ กว่าจะขุดได้นะยากลำบากมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคุ้มอยู่นะคะ พอเราเอากินเอามากินแล้วใช่ไหมมันก็หายเหนื่อยเลยค่ะ วันนี้ก็สนุกไปอีกนึงว่านะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยขุดแบบนี้นะคะ เราไปขุดกันดูได้นะคะ น้องฝนแนะนำว่าไปหลายคนนะไม่ต้องไปคนเดียว คนเดียวเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็คือฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วเนาะ ฝนก็เริ่มจะตกแล้ว ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปให้สนุกนะคะ อย่าให้น้องฝนเนี่ยถ้าคลิปแบบไหนก็ไม่มาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญด้วยกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย